สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Top 10 อีกแล้วครับท่านงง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 ง
ไม่เวลาที่เราจะต้องเข้าเราจะต้องมีการเช็คนิดนึง
ไม่มีรายการเราเข้าเลย
เอาไม่ใช่พี่หนูจะต้องเช็คไงเช็คร่างกายเออ
อ๋อเช็คจังหวะ เรียบร้อยอะ
อ่า
นมใหญ่ไปใหญ่เกินไประวังแตกแนะนำให้พี่โก้ลองจิ้มดูอันนี้ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยได้ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
เครื่องรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นเลยเราอยู่ที่ Top 10 อีกแล้ววันนี้ย้ายอู่ใหม่บรรยากาศเปลี่ยนไปไปดูรถคันหน้ากันไป
อ่า อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
นี่มันมีพ็อปด้วยเราถือพ็อปไปเรื่อยๆเราเลยมา
วันนี้เราอยู่กับ Top 10 Garage เหมือนเดิมค่ะกับ Top 10 Garage
QA QC รถน้ำท่วมจมตัดต่อสวมซาก
อ่า ที่นี่ไม่มี
อะไรก็แล้วแต่
ใช่
บอกได้เลยว่าที่นี่ไม่มีแล้วถ้าเกิดท่านเอาไปเจอแล้วตรวจสอบเราเช็ค recheck อีกทีว่าใช่ เรายินดีคืนเงินทันที
รับคือใช่รับคืนค่ะโดยไม่อิดออดใช่
ไม่มีอิดออด ไม่มีอิดออดวันนี้เริ่มไปคันแรกกันไป Honda
ใช่ค่ะ
Civic FD ข้อมูลจะเป็นใครไปไม่ได้
ต้องเป็นเขาแล้วแหละ
ต้องนอกจากเจ้าของเต็นท์ของเราครับพี่ท็อปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ออฟค่ะ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว
ผู้มีอุปการะคุณ ผู้เพราะๆนะโก้โอเคครับผม
เออ
คันนี้สีดำ Civic FD
FD
FD Dog ครับ ผม
FD Dog เป็น Civic ที่เปลี่ยนวิวัฒนาการ Civic ของโลกใบนี้
ครับผม
สวยงามดีไซน์ใหม่เลิศหรูสเปคเป็นไงบ้างครับพี่
ครับ ครับตัวนี้ก็จะได้ตัว E A S
คืออะไรอ่ะ
นะครับ E ก็คือ1.8 E ใช่ไหมครับ AS ก็
ครับ
Airbag ABS
อ๋อมี Airbag ABS
ครับผมใช่ครับครับได้รถ
อ๋อ
มือเดียวออกห้าง
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ใสๆเลยคันนี้วิ่งประมาณแสนต้นๆใช่ครับ
สองต้น
สีดำนี่เป็นไม่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ
USD ค่ะ
เพราะภรรยาผมนี่ก็ชอบสีดำ
ก็ชอบสีดำ
อ่า
ผมเปิดประตูดูป่ะผมรู้เลยผู้ชาย
ใช่ครับ
แล้วผู้ชายตัวใหญ่ด้วยเพราะเบาะบี้
อ๋อ
เพราะจะเป็นกูก็บี้อย่างนี้แหละ
ครับ
เพราะกูตัวใหญ่ไง
เนี่ย
ข้างในสีเบจตัด
ค่ะ
ครับผม
ดำถ้าเป็นตัวสุดท้ายของ FD มันจะเป็นดำหมดถูกไหม
ใช่ครับ
ซึ่ง Honda จะเล่นท่านี้เสมอ
ครับ
เฮ้ยสภาพสวยว่ะพี่
อันนี้
รถปีอะไร
ปี11ครับ
10 ปี
ก็ถือว่าดูแลค่อนข้างดีนะครับ
ถ้าปี 11 นี่ก็เป็นตัวท้าย
เกือบสุดละเกือบสุดละ
ใช่ไหมเพราะว่าไฟท้ายตรงนี้เป็น minor change แล้ว
ใช่ครับไฟเหลี่ยมแล้ว
ไฟท้าย ไฟเหลี่ยมเพราะถ้าเกิดเป็นตัวแรกจะเป็นไฟกลมสีดำเงางามคุณเช่คุณชอบไหม
ครับ ชอบ
แค่นั้นแหละพออย่าพูดอะไรเยอะ
ราคาสวยด้วยค่ะพี่โก้คันนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ
328,000 บาท
8,000 บาทใช่
เฮ้ยทำไมราคาเร้าใจ
ราคาเนี้ยเหมือนกับโอเคเราเพิ่งย้าย location มาที่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่เปิด
เราก็ทำราคาพิเศษให้
แบตเตอรี่แห้งเดิมหมดเลย
เดิมสนิทจริงๆคันนี้
ผมย้ำอีกทีสำหรับคนที่ชอบดูรถมือสองผมไปอ่านในคอมเมนต์มาพี่ท็อปคำว่าไม่ทำสีของการเป็นโชว์รูมรถมือสองหรือเต็นท์รถมือ
ค่ะ
ครับผม
สองเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้หมายความว่า เดิมไม่เคยแกะสักชิ้น
อ่าใช่
อ่าฮะครับ
รถย้ำอีกทีนะครับมันก็ถูกใช้งานจากเจ้าของเก่ามา
ค่ะ
ใช่ครับ
มันก็มีไปเบียดนู่นเบียดนี่กระถางต้นไม้บ้างของที่บ้านหล่นใส่บ้าง
ครับ ครับผม ครับ
มอเตอร์ไซค์เฉี่ยวบ้างมันก็ต้องเก็บสีกันชน
ครับผม
มันก็เกิดจาก
ครับผม
หรือบางทีฝากระโปรงเนี่ย
อ่าฮะ
ขับตาม10 ล้อสี
อ่าค่ะ
ครับ
กระเทาะ
ครับ
หินกระเด็น
เขามีประกันชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
เขาก็อยากให้รถเขาสวยเขาก็ไปเคลม
ครับผม ใช่ครับ
พอไปเคลมบางทีมันก็มีรอยขันนู่นนี่นั่นหน่อย
อ่ะครับ
แต่คนส่วนใหญ่จะไปยึดติดกับกูรูใน YouTube อันนี้
อ่าฮะ
อ่า
ผมคุยไปตรงๆนะ
ครับผม อ่าฮะครับ
ค่ะ
ดูนะครับแม่น็อตขยับอย่างงี้ซื้อไม่ได้แสดงว่ามันเคยถอดมาแล้วอย่างนั้นอย่าง
อ่า อ่าฮะ <laughs>
อ่ะ
อืม
ครับ
ผมนี่ช่วยไปท็อปเลยนะพูดกันตามตรงเราเจอกันบ่อย
ครับผมครับ
แบบไปจิ้มมาตรงเนี้ยปั้ง
ตึ้ง
อ่า
แต่ไม่ได้โดนคันเลยนะ
ครับผม
ฝากระโปรงบุบ
แต่มันโดนแค่เนี้ย
อ่าฮะ
มันก็ต้องถอดเปลี่ยน
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
แต่มันไม่ได้ชนตู้มแล้วมันเข้ามาถึงนี่ที่ไหนล่ะ
ใช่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 แล้วถ้าสมมุติว่าแรงกระแทก หนักๆเลยอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเวลาเราถอดออกมาปุ๊บแล้วคอเหล็กเนี่ยเวลาเคาะนะครับพอมาประกอบกับปุ๊บเนี่ยน็อตมันจะไม่นั่งมา
อ๋อ
เข้าใจใช่ไหมมันจะมีรอยเดิม
ค่ะ อืม
นะครับ
แต่มันจะไม่ตรง
น้ำเข้าไฟไม่ได้เหรอวะ ขับอยู่หินกระแทกไฟแตกไม่ได้เหรอ
อ่าฮะครับผม
ค่ะค่ะ
กระจกหน้าไม่เดิมไม่ใช่โรงงานไม่ต้องอะไรมากรถแม่ผมเนี่ยขับอยู่กระจกหน้าแตกเฉยเลยครับแตกเองเลยนะ
ครับผม อ่ะครับผม อ่ะครับ
ด้วยความร้อนอากาศแบบนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ผมเปลี่ยนกระจกหน้าไป
ครับ
คนรู้มากดูโค้ดอีก
อ่า
อ่ะ
กระจกไม่ตรงกันแสดงว่าคันนี้กระจกหน้าแตกแสดงว่าแตกต้องชนมา
อ่ะฮะ อ่ะฮะ ก็
เข้าใจท่านคิดได้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายท่านต้องเข้าใจ
ผมครับ
mining หรือลำดับขั้นตอนมันด้วย
ใช่ครับต้องดู
ทุกอย่างมันมีเหตุการณ์ของมัน
ค่ะ
ถูกต้องแล้วก็ดูรอบๆเขาด้วยว่าความน่าจะเป็นเป็นไงบ้างแต่ว่าที่ Top 10 เนี่ย จะมีตัวยิงนะครับความหนาสีด้วยนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะฮะ
อ่าค่ะ
ใช่
ค่ะ
ฝากระโปรงเนี่ยซื้อใหม่ได้ทั้งแผ่นนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
คุณจะเอายางซิลิโคนนุ่มๆใช่ไหมครับ
อ่า
อ่ะ
เบิกได้ครับ
ครับเขาก็จัดให้ได้หมด
พอเบิกมาก็มีครับ
ค่ะ
สติ๊กเกอร์ก็เบิกมาได้ครับ
ครับ ใช่
คือบทจะทำให้มันดูท่านให้ท่านดูไม่รู้เนี่ย
อ่ะฮะ
ไม่มีปัญหาครับ
ใช่ใช่
ทำได้เพราะนะอันนี้คือการประกอบเฉย
ครับ อ่ะประกอบการตัดสินใจ
ค่ะ
ๆไฟหน้าใหม่ไฟท้ายใหม่
ค่ะ
ครับผม
สีดำอ่ะแน่นอน
ครับ
พี่ท็อปก็ต้อง cleaning มาแล้วล่ะ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าสีดำเป็นสีที่ขนแมวเยอะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
ฟิล์มเพิ่งติดแต่ผมชอบอย่างหนึ่งอ่ะคันนี้เจ้าของน่าจะใช้รักษาพอสมควรนะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะไม่ค่อยลอกเพราะธรรมดาแป้นเกียร์รุ่นนี้จะลอก
ท้าย
ดูด้านท้ายกันหน่อย
อ่าดูอุปกรณ์นิดนึง อุ้ยพี่โก้ได้อยู่นะ อ่า
โอเค
ไม่
เดิม
อืม
ครับ
นี่เดิมหมด แต่เนี่ยแปะใหม่ไม่เหมือน
มันจะโดดเด่นขึ้นมาเลยครับ
ใช่ไม่คุณไม่ได้ซื้อสติกเกอร์สายตาม B2S มาแล้วมาตัดวงกลม
เออ
อ่ะฮะ
อันนั้นดูรู้นะครับเพราะรูปมันจะไม่เหมือนกันความหนาไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อ๋อเออ
เฮ้ยวิ่งน้อยอ่ะเฮ้ย101,000
ปีละ10,000 โล
เฮ้ยคันนี้วิ่งน้อยจริง
ใช่ครับ
เศรษฐกิจแบบนี้โชว์รูมที่เป็นโชว์รูมที่น้ำจิตน้ำใจไม่ค่อยดี
ค่ะ
ครับผมครับครับ
ส่วนใหญ่จะเขวี้ยง book service ทิ้งหมด
ค่ะ
อ่าครับ
แล้วเวลาขายก็ขายแบบไม่มี book
ค่ะ
ครับผม
แล้วกอไม้เลย
ครับ
อ่าค่ะ
ผมเพิ่งเห็นในล่าสุดในพันทิปเลยนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
พอกอไม้ลงมาเปิ้ง
ครับ
ผมมาซื้อ
ครับ
โอ้ดีอย่างนั้นอย่างนี้มั่นใจ
ครับ ครับ
ค่ะ
ซื้อเสร็จเข้าศูนย์เลย
ครับ
ค่ะ
ศูนย์เช็คเรียบร้อยออกมามีประวัติเพราะมันเป็นข้อมูลกลางอยู่แล้ว
อ่ะฮะ ใช่ถูกต้องจะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเขา
จาก 101,000 แม่งกลายเป็น
ครับ
190,000 210,000 240,000
ครับผม ครับครับ
เช็คไปเช็คมาหรืออีก
อ่าฮะ
เออ
เคยเป็นรถเช่าอีก
อ่า
อ่า
แล้วการที่ผมกับแอนเตอร์มาถ่ายพี่ท็อปเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าเรา recheck กันแล้วว่าที่นี่เขาเรียกว่าตรงไปตรงมา
อ่าใช่
ครับผม
เรียกคำนี้ดีกว่า
ครับ
คือวิ่งเยอะก็คือวิ่งเยอะ
วิ่งเยอะวิ่งเยอะครับ
ค่ะ
รถมีโดนมาก็บอกว่ามี
อ่ะถ้ามีสะกิดก็บอกกันเลยครับ
พูดกันตรง
ไม่ได้บอกว่ามีแล้วไม่มีสวยทุกอย่างไม่ใช่
อ่ะฮะ
ๆค่ะ
ครับผมครับ
พี่ท็อปเป็นคนอย่างนี้สีแต่โหจะสวยว่ะ
ครับ
ผมชอบเลยอ่ะ
ครับแล้วก็
เป็นซีวิคที่ผมชอบรุ่นเดียวเลย
ใช่
ทั้งหมดนี้ย้ำราคาอีกทีครับพี่ท็อป
328000ครับผม ครับผม
328000 ผ่อนสูงสุดได้กี่ปีครับ
ผ่อนได้7 ปีครับ
ดาวขั้นต่ำ
สามารถจัดได้พอดียอดหรือเกินแต่ผมไม่แนะนำให้เกินนะฮะเอาแค่ฟรีดาวน์ก่อนก็พอ
ค่ะ ค่ะ
ฐานเงินเดือนท่านเป็น2เท่าของจำนวนการผ่อน
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องพูดให้ชัดเจนเพราะคนถามเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านก็จะได้เต็มๆเลยผมว่าขำๆน่าจะซื้อรถคันหนึ่งดาวละ
ครับ
50,000 60,000 นะ
ค่ะ
ครับผม
แต่สัก 20%
อ่า
ครับ
โอ้ท่านผ่อนสบายและที่สำคัญที่สุดย้ำกันอีกทีท่านอาจจะเบื่อแต่ผมอยากจะย้ำคำนี้ไปถ้าเกิดท่านซื้อคันนี้ไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วท่านไปตรวจสอบ
ค่ะ
ครับผม
ว่ารถคันนี้จมน้ำสวมซากนู่นนี่นั่นยังไงพี่
อ่ะ ถูกต้อง ครับผมคือถ้าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดาวนาซีนะครับหรือกรอไม้นะครับอันนั้นผมถือว่าเราไม่ตรงกันละนะครับขออนุญาตซื้อคืนเดี๋ยวห้อยนะครับจะติดตั้งด้านหลังเนี้ยเสร็จเนี่ยมาดูกันตรวจบนล่างนอกในวัดกำลังอัดนะครับ
อ่า
วัดความหนาของตัวถังนะครับแล้วก็จิปาถะที่สามารถใช้เครื่องมือ double check ให้ได้ครับผม
ท่านอยากได้อะไรท่านเป็นคนเสียตังค์ครับท่านบอก
ครับ
ทาง Top10garage ได้เลยเพราะฉะนั้นในราคานี้กับ Civic รุ่นนี้
ครับ
ปี 11 รถ 10 ปี
ครับผม
มันยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้หรือไม่
ค่ะ
ครับผม
แล้วรถคันนี้พี่ท็อปเอามา มันจะวิ่งดีอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ครับผม
ท่านเอาไปต้องซ่อมอะไรไหม
ค่ะ
ครับ
แน่นอนในสไตล์ของผมไม่เหมือนพี่ท็อปแน่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมจะเป็นตัวแทนท่านผู้ชมสำหรับคนที่สนใจคันนี้ดูผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแล้วท่านบอกเฮ้ยอยากได้ตรงสเปคตรงฮวงจุ้ย
อ่า
ครับ
พี่โก้ดูให้หน่อยเดี๋ยวผมจะเป็นคนติพี่ท็อปเพราะผมเป็น
ค่ะ
ครับผม
อย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
ครับ
แอนก็รู้
สายติอยู่แล้ว
เราติอยู่แล้วอะไรดีเราบอกดีอะไรไม่ดีเราบอกไม่ดีแล้วเราก็จะบอกพี่ท็อปให้เปลี่ยนเลย
ครับครับ ครับ
ค่ะ
จะได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองพี่ท็อป
ครับผม
ค่ะ
ว่ารถคันนี้เป็นยังไงแต่ที่สำคัญที่สุดที่นี่
ได้ครับ ครับผม
ที่ใหม่
เลยที่เก่ามาประมาณสัก2 กิโลก่อนปั๊มซัตโก้
ขับตรงมาเลยอยู่ซ้ายมือ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลอง
ครับผม
ว่ามันเป็นยังไงแบบไหนกับราคานี้
ครับ รบกวนด้วยครับ
ขอบคุณครับพี่ท็อปครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ท่านผู้ชมขออนุญาตมีเสียงแอร์เข้านิดหน่อยนะครับเพราะว่า
ค่ะเพราะมัน
อากาศตอนนี้เมืองไทยเราน่าจะลบ20อีกแล้ว จิโกจะมาอีกแล้ว ไม่เดี๋ยวจะบอกให้ผมก็แซวเวลาผมไปรีวิวโชว์รูมรถเนี่ยเราก็จะแซวกันต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นโชว์รูมรถ
ค่ะ
จะมาเติมเต็มถังคาไว้มันก็ไม่ได้ถูกไหมครับมันก็คือต้นทุนที่เขาจะต้องเพิ่มเข้าไป
ใช่ ค่ะ อ่า
อ่ะเลื่อนเบาะล้างเบาะดี
ค่ะ
พวงมาลัยก็ไม่ได้แย่มากนะก็ไม่ได้เงาไม่ได้ ไม่ได้แบบรถใช้หนักอะ
ถ้าเงาเนี่ยมันคือใช้แบบว่าใช้จนแบบว่ามันจะเงาตามมืออันนี้ไม่ค่อยได้ใช้
รถโฉมนี้มัน10 ปีแล้วว่ะ
ใช่เขาก็จะจอดซะมากกว่า
โอ้โห
เฮ้ยเครื่อง1,800ได้ขนาดนี้เหรอ
1,800 1,800
โอ้โห
รุ่นนี้จะวิ่งดีต้อง 2,000
ค่ะ
เออใช่
ฮอนด้ารุ่นนี้คนชอบชอบเลย คนไม่ชอบเนี่ยจะบอกว่าช่วงล่างแข็ง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นสไตล์ของ Honda ยุคใหม่
อ่า
ซึ่งถ้าคนซื้อรถยุคนี้และเคยสัมผัสในยุคนี้มาแล้วจะเข้าใจ
ค่ะ
ว่ามันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยโอเคข้างหลังเป็นไงบ้างเชษ
นั่งสบาย
เกียร์โอเคลง D3 นะ
ค่ะ ดีไหมพี่ก็เออแหม
ลง D2 มันดึงกลับ ลง D1 มันต้องฮุบเลย
ค่ะ อ่าใช้ได้ใช้ได้
โอเค
อ่า
ผมพยายามทำให้เกียร์มันชิบหายนะครับโดยการแต่คันเร่งเหยียบยกเหยียบยกเกียร์มันก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คือรุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ CVT เว้ย
ค่ะ
พอไม่ใช่ CVT นะครับ คนที่วัยรุ่นที่มันชอบไปแต่งเพราะว่ามันกระโชกโฮกฮากไง
อืม
แล้วมันมี feeling ในการแบบ เปลี่ยนเกียร์
อืม
หรือหาอะไรเขาไม่ทิ้งอะไรไว้ให้หรอก
อยากดูไงที่แบบว่าความ
ครั้งที่แล้ว พี่ท็อปเขายังไม่รู้นะที่เรารื้อรถแล้วเราเจอทองบาทหนึ่ง
เอาเหรอพี่ท็อปไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวลองช่วงล่างอย่างเงี้ย
แน่ เฮ้ยแต่โอเคนะ
ช่วงล่างโอเคช่วงล่างโอเคช่วงล่างแต่ผมว่าอย่างหนึ่งคันนี้
ทำไม
ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนโช้คมันกำลังจะเริ่มจะจากโลกเราไปแล้ว สังเกตช่วงนี้ เหมือนหน้าขวาเนี่ย มันซุดอะ
อ่า
หน้าขวาเนี่ยมันนิ่มไปหน่อยอาจจะไม่ใช่โช้คก็ได้อาจจะเป็นสปริงเพราะรถ10 ปีสปริงมันอาจจะล้าก็ได้
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นไปได้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่การใช้งานของเจ้าของเก่าแต่คันนี้ก็ใช้งานมาน้อยนะครับ 101,389 กิโล
ใช่ค่ะ ใช่
จับบ่อยโหเกียร์เลย
ก็ลองจับดูมันก็ถนัดมือดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
มองตรงนะเลิกกับผัวแล้วโทรมา
<laughs>
กูชัดๆอย่างนี้แหละ
เออ เออ
อย่าจะถือสากูเลย สวิตช์แอร์นี่มันชัดทุกตัวเลยใช้ได้อีกนาน
ใช่
คือท่านซื้อไปแล้วท่านใช้ได้อีกนานสำหรับคันนี้นะครับคันนี้ก็คงไม่มีอะไรที่จะติอะไรท่านมากกว่านี้ละก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจสำหรับท่านใครหาซีวิกหนึ่งคันที่จะใช้อยู่
พูดเลยพี่โก้คะคันนี้ราคา 328,000 บาท ถือว่าคุ้มสมส่วนกับราคาเขาอันเตอร์ว่าราคามันดีมากนะราคามันน่าโดนที่สุดและที่สำคัญถ้าคุณแบบว่าเพิ่งเริ่มทำงานหรือเด็กเพิ่งจบใหม่หรืออยู่มหาลัยก็ยังผ่อนได้
ใช่ใช่ ใช่ อืม อืม
คุณสตาร์ทเงินเดือนอ่ะ15,000 คุณผ่อนได้แล้วเพราะวันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่5,800 สบายสบาย
อืม ฮ่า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 ทุกอย่างโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้คันนี้ใครสนใจนะครับติดต่อด้านล่างนี้เลยโทรหากันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไป
เบอร์โทรศัพท์ใช่ค่ะ เปลี่ยนคัน
ของ Top10garage ยังมีอีก standby รอให้เรารีวิวอีก3คัน
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูคันที่2กันวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ